สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับห่างหายกันการแจก wallet มาประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์แล้วแหละนะวันนี้เป็นกิจกรรมแจกอั่งเปาใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะทุกคน อี พี นี้นะทุกคนต่อเนื่องจาก อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านั่นเองซึ่งกิจกรรมนี้เราได้ทำการแจกอยู่ที่ห้า wallet นะทุกคนห้า wallet นะแต่นะทุกคนคนนี้เม้นถูกอยู่อ่าเม้นถูกอยู่นะ ก็คือนะครับ ไม่มีการตอบกลับนะทุกคนไม่มีการตอบกลับนั่นเองกิจกรรมนี้ก็เลยเป็นการทบนะสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเรานะคุณจะได้รับเก้า wallet นะทุกคนในกิจกรรมนี้เพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะทุกคนเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นสำหรับเงื่อนไขของเรานะทุกคนอ่าเดี๋ยวมาดูโค้ดกันก่อนนะครับพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะทุกคนกิจกรรมการนี้แจกไม่ยากนะ Z C P สอง สาม สี่ เดี๋ยวขอเขียนก่อนนะทุกคนเออ เก้า สาม เจ็ดอ่าสำหรับกิจกรรมนี้นะทุกคนเราก็จะ เอานะทุกคนสำหรับตัวที่เป็น ตัวที่เป็นสีเหลืองเท่านั้นนะคนเรียงเลขมาได้เลยนะทุกคนเรียงเลขมาได้เลยนะทุกคนส่วนสีฟ้าเราไม่เอาแต่ถ้าผมสีเหลืองเขียนทับแสดงว่าผมเอานั่นเองนะทุกคนก็เรียงตามนี้มีตัวเลขอยู่สี่ตัวนั่นเองนะทุกคนสำหรับใครที่เม้นถูกก็อย่าลืมตอบกลับผมด้วยหลักกิจกรรมของเรามีแค่นี้พิมพ์เรียงต่อกันเข้ามาได้เลยนะทุกคนตัวพิมพ์ใหญ่ก็เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กก็เป็นตัวพิมพ์เล็กนั่นเองนะทุกคนเออกิจกรรมมีประมาณนี้นะรอการตอบกลับจากผมและการใครที่เป็นผู้โชคดีเจอกันคลิปหน้า อี พี นี้มีแค่นี้นะเจอกันคลิปหน้าใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ